รายงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดทำโดยนางสาวน้ำผึ้ง ศรีทับทิม ครูโรงเรียนวัดบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 รูปแบบการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนรูปแบบ On Hand โดยการแจกใบงานให้พี่ๆ กลับไปศึกษาทำความเข้าใจที่บ้าน การจัดการเรียนรู้แบบ On Demand คุณครูจัดทำคลิปการสอน หรือนำคลิปความรู้จากช่องทาง YouTube มาให้พี่ๆ ได้ศึกษา ผลจัดการเรียนรู้ 1. พี่ๆ ทำใบงานเสร็จได้ตามกำหนด 2. พี่ๆ และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ 3. พี่ๆ รู้หน้าที่ของตนเองมีความรับผิดชอบ 4. พี่ๆ และผู้ปกครองสามารถปรับตัวได้มากขึ้น 5. พี่ๆ มั่นใจและกล้าแสดงออก 6. พี่ๆ มีความสุขสนุกสนานตื่นเต้นกับกิจกรรมรูปแบบใหม่ ปัญหาและอุปสรรค 1. ผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย เผชิญความไม่พร้อมต่อการเรียนออนไลน์ ทั้งอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ต 2. พี่ๆ บางส่วนไม่มีสมาธิในการเรียน ไม่สามารถเรียนด้วยตนเองได้ 3. ความไม่เสถียรของระบบอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ ทำให้การเรียนรู้ไม่ต่อเนื่อง วิธีการแก้ไข 1. จัดการเรียนรู้รูปแบบ On Hand ให้พี่ๆ ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ 2. คุณครูคอยกระตุ้นและให้กำลังใจพี่ๆ 3. จัดแนวทางการเรียนรู้ให้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้สะดวกต่อการเรียนรู้ของพี่ๆ